ก่อนเนี้ยมันยังไม่มีไลฟ์สดไม่มีอะไรอ่ะผมก็พูดตรงๆว่าผมก็แอบไปเดินสายไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับส่วนมากนักเตะทุกคนจะเติบโตมาจากฟุตบอลเดินสายเจ็ดคนก่อนครับ รู้สึกว่าล่าสุดนี้เห็นสามวันเขาจ่ายอยู่คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะไม่รวมค่าน้ำมันแล้วก็ไม่รวมค่าที่พักเผลอๆอาจจะเยอะกว่าทีสามบางทีมนะครับคนจะส่งแก๊ปคุณจะเป็นพนักงานก็สามารถเป็นนักฟุตบอลเจ็ดคนที่สามารถพัฒนาไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ถ้าวันนี้เราเจอพวกไทยลีกเราเล่นได้ไม่มีผลถ้าคุณเก่งคุณเจ๋งคุณได้ลงคุณได้เล่นคุณผ่านพวกนี้ได้คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ผมบอกได้แค่นี้ สมมุติผมมีสัญญาอยู่ที่สโมสรท่าเรือสามปีสามปีนั้นผมไม่สามารถที่จะเดินสายได้เลยเพราะผมต้องให้เกียรติสโมสรบางคนเขาก็เขามีครอบครัวต้องกินต้องใช้อะไรเงี้ยบางครั้งบางสโมสรจ่ายอยู่แค่แปดเดือนครับผมก็สนับสนุนเขานะที่เขาออกมาเดินสายอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งมันเป็นรายได้ เล็กๆน้อยๆสำหรับเขาเพื่อประทังชีวิตเขาบางคนเตะบอลสองอาทิตย์แต่สามารถอยู่ได้สองเดือนเลยอะไรเงี้ยครับอย่างเดือนนี้แบบผมก็ได้ได้เยอะอยู่อะไรเงี้ยครับสองรายการก็เหยียบแสนแล้ว ครับสวัสดีครับผมบอลเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะครับแชมป์สองมีเงินล้านสองสมัยติด
เพื่อนมาจังหวะนี้ครับว่ายังไงสำหรับในด้านบอลเอกภูมิโพธาลุงโลดความลงไป
และตอนนี้เอกภูมิโพธา
โพ ลุง
โอ้โห
ผมเป็นเหมือนฟันเฟืองเล็กๆดีกว่าคอยประคองน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับจะให้ผมไปเล่นตลอดผมเล่นไม่ไหวหรอกมันมันร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราดีอย่างหนึ่งคือเราได้น้องๆภายในทีมอะครับช่วยกันเล่นทำให้ประสบความสำเร็จครับผมเลิกเล่นตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วครับผมประกาศเลิกเล่นตอนอายุสามสิบห้า ตอนแรกผมก็อาจจะไปเป็นนักนักวิ่งมาราธอนอ่ะเพราะผมเป็นคนชอบวิ่งมาราธอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีว่าด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาอาชีพอ่ะมันขาดไม่ได้หรอกเวลาเห็นเพื่อนเขาเตะบอลกันก็อยากจะไปเล่นอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาเดินสายดีกว่าน่าจะสนุกกว่าอะไรเงี้ยครับ ผมว่าฟุตบอลเดินสายเหมือนการจัดฟุตบอลให้เยาวชนนะครับรากหญ้าได้มาสัมผัสฟุตบอลจริงๆจังๆแล้วก็ฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยสามารถเป็นบันไดในการก้าวสู่นักฟุตบอลอาชีพได้ครับก่อนเนี้ยมันยังไม่มีไลฟ์สดไม่มีอะไรอ่ะผมก็พูดตรงๆว่าผมก็แอบไปเดินสายไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับส่วนมากนักเตะทุกคนจะเติบโตมาจากฟุตบอลเดินสายเจ็ดคนก่อนครับ ฟุตบอลอาชีพคือเขาจะมีเงินเดือนเป็นกิจจลักษณะเลยว่าเดือนหนึ่งสัญญาหนึ่งปีรับค่าเหนื่อยเท่านี้ค่า sign contract ค่าเซ็นสัญญาเท่านี้อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นฟุตบอลเดินสายก็คือแข่งเสร็จรับตังค์แยกย้ายกลับบ้านรู้สึกว่าล่าสุดนี้เห็นเห็นสามวันเขาจ่ายอยู่คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะไม่รวมค่าน้ำมันแล้วก็ไม่รวมค่าที่พักผมว่าเผลอๆอาจจะเยอะกว่าทีสามบางทีมด้วยครับนี่ทำงานแค่สามวันรับเงินเลย แล้วฟุตบอลเดินสายคนจะส่งแก๊ปคุณจะเป็นพนักงานคุณจะเป็นคนแบกหามก็สามารถเป็นนักฟุตบอลเจ็ดคนที่สามารถพัฒนาไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ผมยกตัวอย่างคนคนหนึ่งคือผมมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งจากคนส่งนมอะครับคนขับรถส่งนมโรงเรียนวันหนึ่งเขาไปเล่นฟุตบอลเดินสายทุกวันนี้เขา กลับมาเล่นไทยลีกเป็นผู้รักษาประตู ระดับติด top ๆเลยของเมืองไทยอะไรเงี้ยครับชื่อพี่ประสิทธิ์พดุงโชคอะไรเงี้ยเริ่มจากฟุตบอลเดินสายมาแล้วก็มีทีมทีสามมาเห็นก็ลองเรียกไปเล่นพอเล่นไปเล่นมาไปเข้าตาทีมไทยลีกเขาก็เลยเรียกประสิทธิ์พดุงโชคคนนี้ครับเข้าไปเป็นผู้รักษาประตูก็อีกคนนึงก็โฟแบร์อย่างเงี้ยมาจากฟุตบอลแบบเดินสายเลยทุกวันนี้ก็อยู่ลำพูนแล้วก็ติดทีมชาติครับ มิตรภาพในฟุตบอลเดินสายครับไม่ใช่ทุกองค์กรเลยไม่ว่าจะเป็นคนจัดด้วยพี่น้องนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมีเสน่ห์มันเหมือนเราได้มาเจอพี่น้องญาติบางทีไปเจอลุงที่ก็เป็นแฟนคลับทีมนั้นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือนครอบครัวมากกว่าผมรู้สึกว่าผมออกมันไม่ได้อะผมอยากพยายามหลายออกหลายครั้งนะผมพยายามที่จะไม่เล่นละแต่ผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมขาดอะไรไปอย่างผมก็เลยต้องกลับมาเล่นฟุตบอลเดินสายผมอยู่จนกว่าจะเล่นไม่ไหวอะแล้วก็อาจจะถ้าเล่นไม่ไหวจริงๆก็คงจะแบบไปเชียร์ทีมน้องที่เรารู้จักเขาแข่งวันเนี้ยพอเรารู้ว่าแถวบ้านเราอาจจะไปดูอะไรเงี้ยผมว่ามัน จะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่า
สะบัดแรกยกต่อจะบอลเอกภูมิโพธาลุ่งโลดบอลยิง เรียบร้อย
คำว่านักฟุตบอลนะครับมันจะไม่มีคำมาแบ่งแยกว่าเนี่ยคือฟุตบอลเดินสายนะไอคนเนี้ยนักฟุตบอลเดินสายนะไอเนี่ยนักฟุตบอลอาชีพไม่จริงครับถึงเวลานักฟุตบอลเหมือนกันเขามองตากันเขาก็รู้แล้วว่าอ๋อคือเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคนคือเท่ากันหมดนอกสนามเล่นในสนามเท่ากันออกมานอกสนามมันจะมีระบบของรุ่นพี่รุ่นน้องก็จะทุกคนจะให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ผมว่าไม่กระทบนะว่าสิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับคนที่เก่งๆกว่าแล้วมาลงเล่นกับทัวร์นาเมนต์เจ็ดคนอย่างเงี้ย มันทำให้เราได้พัฒนาด้วยว่าเล่นได้ไหมถ้าวันนี้เราเจอพวกไทยลีกเราเล่นได้มันจะมีแมวมองเราสามารถที่จะต่อยอดจากตรงเนี้ยได้ง่ายที่สุดเลยอะไรเงี้ยไม่มีผลถ้าคุณเก่งคุณเจ๋งคุณได้ลงคุณได้เล่นคุณผ่านพวกนี้ได้คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ผมบอกได้แค่นี้ คนที่มีสัญญาเราต้องเคารพสัญญาสมมุติผมมีสัญญาอยู่ที่สโมสรท่าเรือสามปีสามปีนั้นผมไม่สามารถที่จะเดินสายได้เลยเพราะผมต้องให้เกียรติสโมสรเพราะหนึ่งถ้าผมเจ็บไปสิ่งที่สโมสรจะเสียหายเลยคือเขาต้องมารักษาผมอีกบางคนเขาก็เขามีครอบครัวต้องกินต้องใช้อะไรเงี้ยบางครั้งบางสโมสรจ่ายอยู่แค่แปดเดือนครับเดือนต่อไปเขาก็ไม่ได้มีรายรับอะไรอะไรเงี้ยผมว่าผมก็สนับสนุนเขานะที่เขาออกมาเดินสายอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งมันเป็นรายได้ เล็กๆน้อยๆสำหรับเขาเพื่อประทังชีวิตเขาไปในภายใน อาทิตย์นั้นหรือเดือนนั้นอะไรเงี้ยบางคนเตะบอลสองอาทิตย์แต่สามารถอยู่ได้สองเดือนเลยอะไรเงี้ยครับเงินเดือนเหมือนมีเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำอะไรเงี้ยอย่างเดือนนี้แบบผมก็ก็ได้ได้เยอะอยู่อะไรเงี้ยครับสองรายการมันก็เหยียบแสนแล้วผมอยากให้มันไปให้สุดเลยอ่ะคือ ค่อยๆโตครับตอนนี้ฟุตบอลเดินสายตอนนี้มันโตมากเลยแต่ผมอยากจะให้มันโตเติบโตไปด้วยกันกับกับฟุตบอลอาชีพจริงๆอะครับแบบว่าจัดทัวร์นาเมนต์บ่อยๆหน่อยแล้วก็แนะนำสโมสรมาแอบดูบ้างเผื่อจะเจอเพชรสักเม็ดนึงอะไรเงี้ยสมมตินักฟุตบอลมีสองร้อยคนในทัวร์นาเมนต์เนี้ยผมว่าน่าจะมีสักเพชรสักสามเม็ดถึงห้าเม็ดให้คุณไปเจียระไนเลยคุณสามารถแบบคุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลยอะแต่คุณมาเจอนักเตะแบบเนี้ยเอาเข้าไปปุ๊บไม่มีราคาเลยแต่คุณสามารถไปทำให้มันมีราคาได้ครับผมว่าทุกสาขาทุกอาชีพอะมันเล่นได้หมดแหละฟุตบอลเจ็ดคนอะไรเงี้ยฟุตบอลเดินสายอะไรเงี้ยผมอยากให้น้องๆที่แบบอยากจะก้าวเข้ามาในฟุตบอลเดินสายเงี้ยครับไม่ต้องกลัวอะไรนั่นนะก่อนที่ผมว่าพวกดังๆอ่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะเขาก็มาจากฟุตบอลเดินสายเล็กๆเนี่ยแหละครับผมว่าอยากให้น้องๆทุกคนแบบอย่าไปกลัวมาแสดงฝีมือกันครับวันใดวันหนึ่งน้องอาจจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติก็ได้ ใครจะไปรู้ครับ